เธอบอกว่าเพิ่งจะเลิกงานมา แล้วก็มาเจอตำรวจ ตำรวจก็โบกให้จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถามว่าดื่มมาหรือเปล่าเมาไหม
อืม
เธอก็ยอมรับว่าดื่มมาจริง ๆ แล้วก็ให้คุณตำรวจเนี่ยได้เอาเครื่องเป่าเนี่ยมาให้เธอเป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แต่ปัญหาที่เธอร้องเรียนมาก็คือเธอเป่าแล้วไม่เห็นตำรวจบอกเลยว่าปริมาณแอลกอฮอล์เธอเท่าไหร่เอาแต่จะดึงเธอเนี่ยให้ขึ้นไปบนรถตำรวจให้ได้ค่ะ
เขา test แล้วแต่ว่าเขาเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้มีไอ เหมือนเป่าขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าขึ้นเท่าไหร่แบบเหมือนไปได้เลยอะไรเงี้ยหนูเคยเจอแบบนี้ไง แต่หนูไม่เคยเจอแบบว่า test แต่ไม่มีอะไรหลักฐาน
มากันสองคนนะคะเป็นเพื่อนกัน
ครับ
เธอบอกอย่างนี้ว่าตำรวจเนี่ยติดไฟแดงอยู่กับเธอ แล้วก็มาถามว่าเมาหรือเปล่า เพื่อนที่ถูกดึงเนี่ยนะคะก็เลยยอมรับว่าก็ดื่มมาแหละ เพราะว่าทำงานกลางคืนเลิกงานละ ห้องอยู่ไม่ไกลไฟแดงที่จอดติดอยู่ตรงแยกนี้เลยตำรวจก็เลยมาขอเป่า แต่ไม่ยอมบอกว่าเป่าแล้วปริมาณแอลกอฮอล์มันขึ้นเท่าไหร่บอกแค่ว่าเทสเสร็จค่อยไปเป่าที่โรงพัก
ครับ อา
นะ เสร็จแล้วก็ดึงตัวเพื่อนเธอเนี่ยให้ขึ้นรถ ทีนี้เธอบอกว่าเธอเนี่ยตอนแรกเนี่ยช่วยเพื่อนไม่ทัน
แต่หนูไม่เคยเจอแบบว่า
เออ
เธอทำแผลตัวเองอยู่ที่รถ
test แต่ไม่มีอะไรหลักฐาน
เพราะว่าพอตำรวจดึงเพื่อนรถมันก็เลยล้มทับขาเธออยู่
คือประมาณว่าทั้งสองคนเนี่ยคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
อ๋อฮะ
แล้วมาเจอตำรวจเนี่ยตรงสี่แยกพอดีไฟแดงอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็โดนกระชากลงมาแบบนี้เลยนะฮะแม่
แล้วก็เลยกลายเป็นภาพเหตุการณ์นี้ เธอก็เลยบอกว่าเจอตรงสี่แยกไฟแดงสันคู
เออเนี่ยโดนดึงอันนี้คือโดนดึงหลังจากที่รถล้มไปแล้วนะ
อ่าฮะ
อันนี้เธออ้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะว่าเหตุการณ์นี้สรุปเป็นยังไง
อันนี้ที่นครสวรรค์นะคะ
เออ นครสวรรค์นะครับ